อีกนิดเดียวนิดเดียวเพื่อนเพื่อนวู้เพื่อนเพื่อนยิงเพื่อนเพื่อนจัดการวู้ ตายแล้ว ตายยังเนี่ยตายยังตายยังอ้าวตายยังอ้าวไม่เห็นไปไหนละ
Baby, we get rich, but the game be spitting. Oriental poison.
เอาละฮะ สวัสดีแฟนๆชาว Ark Mobile ทุกๆคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Ark Mobile เกม Ark Mobile วันนี้ผมจะมาลงดันนะครับ ก็เหมือนเคยแหละ คลิปผมไม่มีสาระหรอกนะ ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อย กดเข้าไปรอเพื่อน เอาละตอนนี้เราก็เข้ามาถึงห้องดันกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผมจะมาลงแบบ Play Safe นะครับ ก็คือผมจะมาลงแบบ Play Safe นะครับผม ก็คือ ลงแบบใช้กุญแจเอา เพราะว่า คราวที่แล้วที่ผมมาลงอ่ะ ดันนี้มันเป็นดันที่เขาอัปเดตใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ สำหรับผมคือใหม่แหละ คือผมไม่ได้เล่นนานละ อยู่ๆเข้ามาดันมันเป็นดันพิษเฉยเลยอะ ลาวามันก็มีนะ ลาวาอันเดิมผมยังผ่านไม่ได้เลย อันนี้เอาลาวาแบบใหม่มา ไม่รู้ว่าจะง่ายกว่าเดิมหรือยากกว่าเดิมผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษามาเลย นี่ครับผมเอากุญแจมาด้วยนะ เราจะผ่านประตูตรงนี้ไปเลยก็คือ เราไม่ต้องทำ quest ไปตามห้องแต่ละห้องนะ เฮ้ย โดน เอ้าเพื่อนเข้าไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวที่คุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้ ที่เราคุยกันไว้ก็คือ เราจะให้คนข้างหลังเข้าไปก่อนนี่คนนี้คนนี้คนนี้เข้าไปก่อน เข้าไป survey ห้องดูก่อนว่าเป็นห้องอะไรเอาละเดี๋ยวเราเข้ามากับเพื่อนเลยนะครับ ก็คือมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ไอตัวที่มันอยู่ บนบกแล้วก็ในน้ำได้ดีรู้อะไรไม่รู้ เนี่ย อีกัวโนดอนอ้อไม่ใช่ละอันนี้ โอเคเรียบร้อยครับผม ดูของแป๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้น damage มันไม่เยอะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้มันเป็นตอนบ่ายนะครับ รถวิ่งแถวบ้านเนี่ย ดังจัดๆเลยอะเพราะว่าบ้านผมมันติดอยู่ริมถนนไง ไปตรงไหนต่อ ไปหาเก็บกล่องก่อนหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงกล่อง เราได้อะไรวะ โอ้โห กากชิป โอ้โห บูบิน ลูกซอง กากครับผม เอาละ เดินทางไปที่ห้องต่อไปมันไปทางไหนวะเนี่ย คนนี้ยังไม่ได้เก็บเหรอ เรามีคนนำทางครับผม เรามีไกด์นำทางให้โจเซฟเลเวล 99 ข้างหน้ามันเป็นกับดักนะ เฮ้ย เดี๋ยว ไปทางไหนวะเนี่ย บูบินกากอีกแล้วครับท่าน อ้าวเพื่อน เฮ้ยเพื่อนกลับ อ้าวเพื่อนกลับ สงสัยเราจะมาผิดทางนะครับผม สงสัยข้างหน้ามันจะเป็นทางลาวาล่ะ
Nope.
เป็นทางลาวาที่แค่เราไปเก็บกล่องอ่ะ เราไม่ยอมเสี่ยงชีวิตเราแค่มาเคลียร์บอส ต้องบอกไว้ณที่นี้เลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนลงดันนะครับ เป็นคลิปเรื่อยๆไปเปื่อยๆของผมเอง เดี๋ยวเราต้องให้เพื่อนไป survey ดูก่อนว่ามันเป็นห้องอะไร กบครับผม โอ้โห ตอนนี้เพื่อนเราหวดกับกบยักษ์อยู่นะครับ พี่แม็กมาอย่างเนี้ยอ๋อมาแล้ว สงสัยเราต้องเข้าไปช่วยเพื่อน บุกทีละ5คนเลยแล้วกันไม่ใช่5คนที่3คนมา กบเวล150อ๋อได้อยู่ เลือด 8,000 ต้องระวังเรื่องค่าสลบนะครับเนี่ย กบนี่ damage มันแรง อ้าว มันเกิดตรง เฮ้ย โอ้โห เลือดเป็นหมื่นเลย ลุยครับ ลุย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 ค่าสลบขึ้นรัวๆเลย แดกเข้าไปยา ยังขึ้นมาอีก ไปทางไหนต่อเนี่ยเพื่อน แล้วตอนนี้เราจะไปถึงห้องบอสยังไงวะเนี่ย แผนที่นี่มันวิ่งไปวิ่งมามันออกที่เดิมอยู่เลยอะอ๋อ ยังมีอีกทางหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปนะครับเมื่อกี้ เอาละ ที่ต่อไปที่เราจะต้องไปก็คือมันจะเป็นห้องให้เคลียร์นั่นแหละ จะเอฮัลโหล เพื่อนเราเข้าไปแล้ว โอเคถือปืนครับผม ห้องนี้มันเป็นห้องตัวตะขาบนะครับ ตัวโคตรใหญ่อะ damage โคตรแรงเราต้องใช้ปืนในการสังหารมันนะครับ ไปไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนแล้ววะ ต้องระวังตอนนี้มันยิงเว้ย มันยิงพิษออกมามันจะทำลายเกาะเราได้นะครับผม ต้องระวังนะจุ๊บอย่างเดียว ตัวไหนวะเนี่ยมีศพเดิมกับไอตัวใหม่อยู่ด้วยสับสนกัน อันตรายมาก วิ่งจูบอย่างเหนื่อยอ่ะ ยังดีที่มันมีแค่3ตัวนะ ตอนนี้เราผ่านห้องประตูนี้มาก็เป็นห้องบอสแล้วนะ แต่เราก็ต้องรอเพื่อนอีกนะครับผม มาคราวนี้เราก็ไปห้องบอสกันเลยนะครับผม ไป3คนนะมันจะได้ฆ่าบอสได้เร็วๆนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้มันคือตัวโดโด้นั่นเองนะครับผม มันก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายไอตัวโดโด้ขอแค่อย่าให้โดนมันตีนะ <laughs> ถ้าโดนมันตีนี่คือหมัดเดียวจอดนะครับผม แล้วก็ต้องระวังไข่มันด้วยนะ เราเจอหลายรอบแล้วบอสโดโด้เรา เรียกมายังเนี่ยมายังโอเคโอเค ให้เพื่อนเรากดเลยเราจะยืนรอจุ๊บอย่างเดียววิ่งหนีให้เพื่อนเราเป็นตัวล่อให้ มันจะได้ยิงกันชิวๆ เอาละครับตอนนี้เราก็มาเจอห้องบอสแล้ว นั่นไงโดโด้
Hello there.
ตัวโคตรใหญ่อะ มาดิโดโด้ยิงไกลไปก่อนเนี่ยโดนไปแล้วดอกนึง ไอ้มันยิงไข่มาวะ ตอนนี้มันอยู่ไกลนะครับยิงได้ชิวๆ มันเดินไม่เร็วมากนะครับผม เอาวิ่งแล้วจังหวะนี้ออกไกลๆไว้ก่อนเฮ้ยอย่ามาชาร์จกระสุนตอนนี้ ยิงจุ๊บจุ๊บ เราจะไม่อยู่ใกล้นายหรอกนะเพราะว่านายตีเราทีเดียวเราตายทันทีว่ามันยิงใครอีกละ เลือดมันก็หมื่นกว่าๆนะครับผมไม่เยอะเท่าไหร่นะ หมื่นหรือว่าแสนวะเนี่ยเดี๋ยวดูใหม่ดิ เลือดแสนกว่าหรือเปล่า อ้าวยิงไม่โดน100,000ใช่ไหม120,000โอ้โหเลือดเขาเยอะเรานึกว่าหมื่นเดียวถ้าหมื่นเดียวมันก็ตายไปแล้วเลย นี่มันเลือด100,000เฮ้ยโดนสตันเอ้าช่วยแล้ว เพื่อนอยู่ใกล้ด้วย ไงเพื่อนโดนสับแน่จังหวะนี้ มันเดินหนีไอ้เขายังชั่ว <laughs> นี่แหละคือสาเหตุที่เราไม่อยากอยู่ใกล้มันนะครับนี่เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นเลย2ตัว โอ้โหเกือบ ดีที่เมื่อกี้มันเดินหนีก่อนอะ นี่มันจะยิงไข่อีกแล้ว เนี่ยแหละเราไม่อยากอยู่ใกล้มันเพราะว่าเราโดนสตันแล้วมันถ้ามันตีเราทีเดียวนี่คือตายเลยนะครับ damage โคตรแรงอ่ะ อ้าว warp ด้วยเฮ้ย อ้าว อ๋อเซิร์ฟ ping อ้าวโดโดทำไมวิ่งอยู่ข้างบน โอ้โหตอนเล่นมานี่ไม่นานแต่ตอนเคลียร์บอสเนี่ยเอ้ยน้ำหมด บอสไอตัวเนี้ยมันต้องเดาลูกซองยิงทีละนิดทีละนิดกว่ามันจะตายอ่ะ เรายืนไฟกับมันไม่ได้อะ ต้องใช้เวลาประมาณ6 ถึง 8 นาทีอ่ะ ขนาดมา3คนนะเนี่ย ถ้าคนเดียวนี่คือต้องวิ่งอย่างเดียวเลย วิ่งไปอีกฝั่งแล้วก็ยิงมา <laughs> วิ่งไปฝั่งแล้วก็ยิงมานี่โคตรนาน เพื่อนเราก็จูบให้อยู่นะแต่ว่าจูบอยู่ทางเดียวกันมันจะมีความหมายอะไรเนี่ย เปลี่ยนมุมมองยิงมุมนี้เลยกัน ยัดไป ยัดไปโอ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย ถ้าไปเล่น PUBG นี่คงตายไปนานแล้วนะยิงไม่โดนสักที เอาละเลือดมันเหลือเท่าไหร่นะโอ้เหลือ40,000แล้ว เหลือ30,000แล้วครับผม 35,000 33,000ใกล้เท่ากันแล้วอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียว สู้ๆเพื่อนจุ๊บไปเดี๋ยวยิงให้ ยิงอย่างเดียวครับพี่ ตอนนี้เพื่อนเราวิ่งให้อยู่นะเราต้องรีบรีบเคลียร์ แต่ลูกมันมาไล่จิกเราอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ยลูกมันวิ่งอยู่ตามพื้นเต็มเลย แม่มันไม่ตีแม่มันปล่อยให้ลูกมันมาตีเรา ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ยัง18,000ครับผม วิ่งดี มารวมกันอยู่ตรงนี้ทำไมเดี๋ยวก็โดนสตันหรอก เราวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยให้เพื่อนจุ๊บแล้วเราก็ยิง ยิงไป ไม่ต้องเกี่ยวเฮ้ยพี่แม็กอยู่ตรงนั้นเอาพี่แม็กจุ๊บ แต่วันนี้โดนพี่แม็กโดนไหมไม่โดน ใกล้แล้วใกล้ตายแล้วเหลือ 4,000 ครับผม อีกนิดเดียวนิดเดียวเพื่อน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 ยิงเพื่อนเพื่อนจัดการ ตายแล้ว ตายยังเนี่ยตายยังตายยังอ้าวตายยังอ้าวไม่เห็นไปไหนละ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยิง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 จัดไปอีกดอกตัวหนึ่งอีกโอ้เรียบร้อยครับผม โดโดยักษ์ตายไปที่เรียบร้อยครับ แต่ยังเหลือลูกมันอยู่นะ <laughs> เราต้องไปจัดการลูกมันด้วยนะครับผมถ้าลูกมันไม่ตายหมดเนี่ย เราก็จะไปไม่ได้นะครับ เนี่ย ผมเคยโดนครั้งหนึ่งนะที่ลูกโดโด้มันบั๊กอะแล้วหาลูกมันไม่เจออะ ตอนนี้เราน่าจะไม่บั๊กแล้วมั้งเนี่ยเขาน่าจะแก้ไขหมดแล้ว เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> เอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านานๆทีนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆนะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นหลายเกมอยู่นะแต่ว่าเกมนี้ที่เล่นหลักๆก็มีแค่เกมนี้เลยนะ โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝันดีนะครับ